สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแหม่มฟอร์ดปทุมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะแหม่มก็จะพา ลูกค้านะคะมารีวิวค่ะ คันนี้นะคะก็จะเป็น XL+Sport ของเรานะคะ ซึ่งเป็นรุ่นแคปที่ขายดีที่สุดในท้องตลาดณเวลานี้ของเราเลยนะคะ วันนี้นะคะราคาตัวนี้นะคะก็จะตั้งขายกันอยู่ที่ 692,000 บาทนะคะ วันนี้มีชุดแต่งอะไรบ้างเดี๋ยวตามแหม่มมาชมกันเลยค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ตัวนี้นะคะแหม่มก็จะแต่งเป็นแคมเปญฟรีดาวน์ให้กับลูกค้านะคะ ก็จะมาดูรูปแบบคร่าวๆนะคะคันนี้แหม่มใส่อะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะเริ่มแรกเลยนะคะแหม่มติดเป็นกระจังหน้าให้ลูกค้าค่ะ เป็นกระจังหน้า FORD นะคะ ตัวหนังสืออะคริลิกของแหม่มนะคะแหม่มใส่เป็น ตัวฟอร์ดสีดำตัดด้วยขอบสีขาวนะคะ ซึ่งมันก็จะตัดกับตัวรถสีดำของเรานะคะทำให้รถดูหล่อมากยิ่งขึ้นนะคะส่วนด้านบนค่ะตัวนี้นะคะแหม่มใส่เป็นสกู๊ปทรงสูงสีดำด้านให้ลูกค้านะคะ เพราะว่าลูกค้า request มาให้เป็นสีดำด้านเนาะซึ่งตัวนี้แหม่มก็สามารถทำสีให้ลูกค้าได้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นสีอะไรนะคะ ส่วนด้านข้างของเราค่ะ ตัวนี้นะคะแหม่มใส่เป็นชุดครอบไฟด้านหน้าให้นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นชุดครอบอักษรเรนเจอร์แดงนะคะ ตัวนี้มีให้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนด้านข้างค่ะคุณลูกค้าคะแหม่มตัวนี้นะคะแหม่มใส่เป็น ตัวซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วปักด้วยหมุดสีเงินของเรานะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกแบบได้เหมือนกันว่าจะแบบปักหมุดหรือไม่ปักหมุดนะคะ มาพร้อมซีรีส์ยางแม็กไดออฟโรดของเรานะคะ ตัวนี้นะคะแหม่มใส่เป็นยางมอนเตอร์ AT3 นะคะให้นะคะเป็นแม็กขอบ 16 เป็นยาง 265 นะคะทับ70 R16 นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแม็กรางออฟโรดของเรานะคะขีบเงินนะคะ ซึ่งลายนี้กำลังเป็นที่นิยมอยู่ตอนนี้เลยนะคะ ส่วนด้านข้างของเรานะคะ ตัวนี้นะคะแหม่มติดฟิล์มเป็นขนาด 60 รอบคันให้ลูกค้านะคะ พร้อมกันศาสตร์นะคะ 2 ชิ้นนะคะ ติดให้ด้วยเหมือนกันด้านบนมีเสาอากาศนะคะ ส่วนด้านข้างของเรานะคะ ตรงนี้นะคะแหม่มใส่เป็น ชุดครอบมือจับนะคะ เป็นเบ้ากันรอยให้ลูกค้าพร้อมอักษรเรนเจอร์แดงตรงนี้ตัดด้วยนะคะ ส่วนด้านข้างของเรานะคะลูกคันนี้แหม่มใส่เป็นสติกเกอร์เรนเจอร์ลายสาดโคนนะคะ เป็นชุดสติกเกอร์รอบคันตัดด้วย Wildtrak สีแดงนะคะ เพื่อให้รถดูเท่และดุดันมากขึ้นนะคะ ส่วนด้านท้ายของเรานะคะ ตัวนี้นะคะแหม่มใส่เป็นชุด roll bar เหล็กนะคะ รุ่น Outlander ให้ลูกค้านะคะ พร้อมที่ครอบฝาถังตัวมีอักษรเรนเจอร์ด้วยนะคะ ตัวนี้แหม่มแทบจะใส่ชุดครอบให้ลูกค้าเต็มคันเลยเนาะ แหม่มติดกระบะ liner มาจากโรงงานให้นะคะ เป็นกระบะ liner FORD ของ ฟอร์ดแท้เลยนะคะ ส่วนด้านหลังของเราค่ะ ด้านหลังของเราแหม่มติดเป็นชุดครอบไฟท้ายให้ทั้งสองด้านนะคะ ด้านหลังของเรานะคะแหม่มใส่เป็นชุด ครอบเบ้ามือจับนะคะ เป็น ตัวนี้นะคะจะเรียกว่าปลายดาบของเรานะคะทำให้รถสวยมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคันนี้ของเรานะคะ เป็นไงบ้างคะคุณลูกค้าชอบไหมคะกับรถคันนี้ที่แหม่มแต่งให้นะคะสำหรับรถคันนี้นะคะแหม่มแต่งเป็นแคมเปญฟรีดาวน์ให้ลูกค้าค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ อยากได้รถไปขับนะคะ โดยไม่ใช้เงินออกรถสักบาทพร้อมชุดแต่งหล่อๆคันนี้นะคะ ก็โทรหาแหม่มได้ด่วนๆเลยนะคะ ที่เบอร์ 065-9916635 นะคะ หรือ add ไลน์ที่แหม่มมาทิ้งไว้ด้านล่างนะคะสำหรับโปร Facebook ของเรานะคะ ก็เป็นชื่อเดียวกันกับช่องทาง YouTube ของแหม่มเลยนะคะ สามารถทักหาแหม่มได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะสำหรับแคมเปญเดือนนี้นะคะสำหรับรถคันนี้แหม่มแต่งฟรีให้ทุกคันนะคะสำหรับลูกค้าสนใจก็โทรหาแหม่มด่วนๆเลยสำหรับคลิปนี้แหม่มขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ